รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
วันที่ 5 สิงหาคม 2559 นายสินาด อำนักมณี เกษตรอำเภอห้วยยอด พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอห้วยยอด ร่วมรณรงค์ให้ชาวห้วยยอดไปใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติที่จะมีขึ้นในวันที่ 7 สิงหาคม 2559 โดยมีนายวิโรจน์ อินสว่าง นายอำเภอห้วยยอด เป็นประธานกล่าวเปิดงาน ส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ เอกชนทุกภาคส่วน กำนันผู้ใหญ่บ้าน และชาวอำเภอห้วยยอด ร่วมเดินขบวนรณรงค์ในครั้งนี้
ช่วยกันสร้างสรรค์ดอกไม้ประชาธิปไตยแสดงพลังของคนรุ่นใหม่ให้ประชาธิปไตยผลิใบเต็มที่7 สิงหาคมนี้ ร่วมออกเสียงประชามติ หน้าที่ของพวกเราคนรุ่นใหม่ไม่ใช่แค่เรียนไปให้ได้เกรดดีๆ
อีกความรับผิดชอบที่ต้องมี คือการเป็นคนไทยที่ดี
ชวนแฟนและเพื่อนซี ร่วมออกเสียงประชามติ
วุฒิภาวะมีอยู่ในทุกคนสิทธิและเสียงทุกคนก็มีอยู่เท่าเท่ากัน
ใช้ความคิดวิจารณญาณเห็นชอบไม่เห็นชอบให้ออกมา
นี่คือปรากฏการณ์ประวัติศาสตร์หน้าใหม่เอาลุกขึ้นมาวัยรุ่นไทยไปออกเสียงประชามติ
หนึ่งเสียงก็มีความสำคัญมาช่วยกันสร้างสรรค์ดอกไม้ประชาธิปไตยแสดงพลังของคนรุ่นใหม่ให้ประชาธิปไตยผลิใบเต็มที่7 สิงหาคมนี้ ร่วมออกเสียงประชามติ วันนี้กกต.ขอเชิญชวนวัยรุ่นไทยร่วมสร้างสรรค์ประชาธิปไตยด้วยการลงประชามติ ขอแค่คุณมีอายุ 18 ปีและอยากจะเห็นวันพรุ่งนี้ของประชาธิปไตย 7 สิงหาอยากให้เราทุกคนออกมาทำให้ผู้ใหญ่ได้รู้ว่าเราก็รักประเทศไทยไม่แพ้ใครเหมือนกัน
วัยรุ่นเราคือวัยแห่งความหวังเสียงของเรามีพลังเท่าๆกับผู้ใหญ่ อำนาจอธิปไตย มันไม่ใช่ของคนหนึ่งคนใด แต่มันเป็นของทุกๆคนไทยประชามติร่วมใจ ประ
ชาธิปไตยมั่นคง หนึ่งเสียงก็มีความสำคัญมาช่วยกันสร้างสรรค์ดอกไม้ประชาธิปไตย แสดงพลังของคนรุ่นใหม่ให้ประชาธิปไตยผลิใบเต็มที่7 สิงหาคมนี้ ร่วมออกเสียงประชามติ หนึ่งเสียงก็มีความสำคัญมาช่วยกันสร้างสรรค์ดอกไม้ประชาธิปไตย แสดงพลังของคนรุ่นใหม่ให้ประชาธิปไตยผลิใบเต็มที่7 สิงหาคมนี้ ร่วมออกเสียงประชามติ
คนรุ่นใหม่ใจรักประชาธิปไตย
เคคิวกันให้พร้อมนะวัยรุ่น แล้วไปออกเสียงประชามติกันครับ
7 สิงหาคมนี้ เวลา2โมงเช้าถึง4โมงเย็น
อย่าลืมมากันทุกคนนะครับ
6.5 ล้านใจเพื่อดอกไม้ประชาธิปไตยเป็น
เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องไปออกเสียงประชามตินำกันนะครับ
วันที่7 สิงหาคม 2559
เวลา8ถึง16 นาฬิกานะเจ้า
ใส่ว่าสิว่าทีมกัน 7 สิงหานี้อย่าทิ้งกันนะครับ